เรายังอยู่กับ HR Standard Assessment นะคะ การประเมินมาตรฐานการทำงานของ HR นะคะ ในเชิงกลยุทธ์ หมวด 8 แล้วนะคะ หมวดนี้เป็นหมวดที่พูดถึงเรื่องของการจัดการด้านผลงานนะคะ ซึ่งการจัดการด้านผลงานเนี่ยพี่หนิงก็concern ที่มองดูเรื่องของการบริหารจัดการผลงานในเชิงกลยุทธ์หรือเปล่านะคะ ถ้าใครที่ฟังพี่หนิงตั้งแต่คลิปแรกเลยนะคะ ที่เป็นหมวด1เนี่ยเราได้มีพูดกันเรื่องของการบริหารจัดการองค์กรนะ ก็คือในนั้นก็จะมีเรื่องของการกำหนดเป้าหมายในเชิงกลยุทธ์ขององค์กรนะคะ ไม่ว่าจะเป็น corporate KPI หรือการกำหนดเป้าหมายในระดับฝ่ายงานที่เป็น department KPI แล้วก็ถ้าในมุมของการประเมินผลก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เราก็ต้องมีการ กำหนดเป้าหมายในเรื่องของการเป็น individual นะคะ การเป้าหมายในรายบุคคลนะคะสำหรับหมวดนี้เนี่ยเรามามี checklist อะไรกันบ้างนะคะ เรื่องแรกพี่หนิงก็ดูในเรื่องของการประเมินผลนะว่าเรามีการกำหนดการประเมินผลต่อปีเนี่ยในมุมขององค์กรใน policy เป็นกี่ครั้งต่อปีนะคะ แล้วก็ ในมุมของการจัดการเนี่ยค่ะมีแบบประเมินผลอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ตัวชี้วัดชัดเจนไหมนะคะ ตัวชี้วัดสามารถ เชื่อมโยงไปถึงจนถึงทำให้เราสามารถจ่ายค่าตอบแทน แล้วเกิดความยุติธรรมเกิดความโปร่งใสนะคะ ไม่เป็นข้อครหานะคะ เพราะงั้นหมวดนี้ก็จะเช็คเกี่ยวกับเรื่องของการประเมินผลงาน ซึ่งในการประเมินผลงานเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการประเมินผลงานทั้งในช่วงทดลองงานนะคะ แล้วก็การประเมินผลงานที่เป็นประจำปีก็ได้ บางที่บางองค์กรก็ปีละครั้งนะคะ บางองค์กรก็ ปีละ2ครั้งนะคะ ก็ส่วนมากก็ที่พี่เห็นโดยส่วนมากก็จะเป็น standard เนอะคือหลังจากครึ่งปีแรกนะคะ สักประมาณหลังไตรมาสที่2เดือนกรกฎาคมก็จะเริ่มส่งแบบประเมินกันแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มประเมินผลงานกัน เราก็จะมาเช็คอย่างเงี้ยค่ะว่ามีการทำอย่างไรและเอาผลของการประเมินมาดำเนินการต่ออย่างไร ทางฝ่าย HR เองเนี่ยได้มีคู่มือการประเมินผลแนบไปกับแบบฟอร์มหรือเปล่า มีการสอนหลักสูตรเรื่องของแนวทางการประเมินผลงานไหม และในขณะเดียวกันเราก็จะรู้ว่าหลาย ๆ องค์กรเนี่ยเมื่อประเมินผลงานแล้วอะค่ะ สิ่งที่ต้องทำต่อก็คือการพูดคุยระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องถึงเรื่องของผลประเมิน เรื่องของการที่ทำให้เกิดการตระหนักรู้นะคะ ที่เราเรียกว่าแบบ reflection เนาะว่าตัวเองเห็นตัวเองเป็นยังไง หลายที่ก็มีการประเมินแบบให้แบบตัวเองประเมินตัวเองก่อนเป็น self ใช่ไหมคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไปดูเรื่องกระบวนการการให้ feedback และในกระบวนการการให้ feedback เนี้ยค่ะ ถ้าเราเป็นรอบ ปลายปีเนาะสิ่งที่ HR ต้องมาตามต่อก็คืออะไรคะ หลังจากการประเมินแล้วเนี่ยค่ะ ข้อมูลจากการประเมินเนี่ยมันมีทั้งในเรื่องของการประเมินผลงาน แล้วก็การประเมินในเรื่องของศักยภาพ ซึ่ง ในมุมของศักยภาพเนี่ยแหละค่ะอาจจะเก็บมาเป็นข้อมูลซึ่งนำไปใช้ต่อในเรื่องของการทำแผนฝึกอบรมและพัฒนาพนักงานก็เป็นเรื่องของการไล่เรียงในเรื่องของเอกสารค่ะแล้วก็ไปดูเรื่องของกระบวนการว่าถ้าเกิดประเมินผลแล้วเราจ่ายค่าตอบแทนเขายังไงเรามีการนำไปขึ้นเงินเดือนยังไงเราไปมีการให้รางวัลพิเศษจากผลการปฏิบัติงานยังไงนะคะแล้วในขณะเดียวกันก็เช็ค voice ของผู้ที่เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องพวกนี้ด้วยทั้งในมุมของหัวหน้าแล้วก็ในมุมของพนักงานนะคะไปดูในรายละเอียดของการตัดเกรดนะคะเรามีแนวโน้มเรื่องของการให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับอคติที่อาจจะเกิดขึ้นจากการประเมินไหมเพราะบางทีก็หยอดเกรดไปเรื่อยนะคะโดยที่ไม่ได้เป็นข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงนะแล้วก็พนักงานเองก็อาจจะรู้สึกว่าถูกกลั่นแกล้งนะคะทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะดูในสรุปภาพรวมของการบริหาร ผลตอบแทนนะคะที่มาจากระบบของการบริหารผลงานเชิงกลยุทธ์เนาะเพราะงั้นในวัฏจักรของการบริหารผลงานจริงๆอะค่ะมันก็เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งคือคุณตั้งเป้าหมายชัดเจนหรือเปล่าที่มาที่ไปของเป้าหมายเนี่ยทั้งระดับองค์กรหน่วยงานส่วนตัวของรายคนของพนักงานเป็นยังไงนะคะ2ก็ไปดูเรื่องของ การติดตามผลงานเนาะ performance tracking ว่าในแต่ละไตรมาสมีการติดตามผลงานไหม HR เข้าไปช่วยเขาไหมเข้าไปกระตุ้นเขาไหมนะคะแล้วก็ step ที่3ก็เป็นการประเมินผลจริงอาจจะเป็น half year คือกลางปีแล้วก็ end year คือปลายปี HR ก็ต้องเป็นคนที่ต้องเป็นต้นทางนะคะที่จะส่งแบบฟอร์มส่งคู่มือ มีการเข้าไปพูดคุยกับต้นสังกัดนะคะเพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนแล้วก็ไปดูในเรื่องของกระบวนการสุดท้ายก็คือเรื่องของการเอาผลมาใช้นะคะจากผลประเมินแล้วก็นำไปสู่ในเรื่องของการเชื่อมโยงในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพการเลื่อนตำแหน่งโปรโมทหรือการวางแผนในเรื่องของการที่จะทำให้เขาเกิดการเติบโตในสายอาชีพและนี่คือหมวด 8 ค่ะการจัดการผลงานเชิงกลยุทธ์นะคะเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อเนาะในหมวดถัดไปแล้วนะคะเราเหลืออีกแค่3หมวดนะคะหมวด9เนี่ยพี่หนิงคงจะชวนคุยในเรื่องของหน้าที่ของ HR อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการสื่อสารแล้วก็การจัดการระบบเอกสารแล้วก็การบริหารข้อมูลข่าวสารในฐานะที่เราเป็นทั้งตัวแทนขององค์กรและเราก็เป็นทั้งตัวแทนของพนักงานค่ะเรามาคุยกันต่อค่ะในเรื่องของ HR Standard Assessment นะคะหมวดนี้จะเป็นหมวดเรื่องของการสื่อสารระบบเอกสารและก็ข้อมูลข่าวสารนะคะพี่หนิงชวนคิดชวนคุยในเรื่องของการที่มาตรวจประเมินตัวเองค่ะในการที่ดูว่าเราทำงาน HR ในเชิงกลยุทธ์ไหม ก็อาจจะเป็น checklist ง่ายๆนะคะเราคุยกันมาทั้งหมด 8 หมวดแล้วนะคะก็อันนี้จะเข้าสู่ในหมวดที่ 9 แล้วหมวดนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องยุ่งยากอะไรส่วนมากเป็นเรื่องของการจัดการข่าวสารภายในองค์กรนั่นเองก็บางทีบางองค์กรก็อาจจะแยกเรื่องของการสื่อสารภายในองค์กรเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานออกไปเลยนะคะแต่บางองค์กรก็อาจจะฝากไว้กับทางทีมงาน HR นะคะแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะยังไง HR ก็ต้องมีเรื่องที่ต้องสื่อสารกับตัวพนักงานอยู่แล้วนะคะหมวดที่พี่หนิงดูแลเนี่ยที่จะให้น้องๆลองเอาไปเป็นข้อมูลในการ checklist ตัวเองนะคะว่าเอ๊ะเรา พลาดอะไรไปหรือเปล่ามีขั้นตอนหรือกระบวนการไหนที่เรายังแบบว่าไม่ได้มีการพัฒนาตัวระบบหรือตัวกลยุทธ์ในการทำงานในหมวดนี้นะคะเรื่องแรกก็คือพี่หนิงก็จะดูว่าในหมวดนี้ค่ะเรามีผู้รับผิดชอบของ HR คนไหนนะคะมีพื้นฐานในการทำงานด้านนี้มาอย่างไรนะเพราะว่ามุมของการที่จะต้องมีทักษะส่วนเรื่องของการเป็นตัวแทนในการเรื่องของการสื่อสารต่างๆเนี่ยต้องมี skill ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะคะทั้งในแง่ของการบริหารข่าวสารในแง่ของ document ในเรื่องของเป็นกระดาษเป็นช่องทางการสื่อสารกับในเรื่องที่อาจจะต้องมีการเดินไป เดินสายพูดคุยจัดประชุมนะคะในฐานะที่เป็นตัวแทนองค์กรนะคะอันนี้ก็เป็นมุมที่มาลองดูมาตรวจสอบกันนะคะว่ามีคนรับผิดชอบชัดเจนหรือเปล่าข้อมูลข่าวสารทางที่มันเกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยค่ะปัจจุบันเนี่ยมันมีอะไรที่มันมีการอัปเดตทางด้านกฎหมายไหมแล้วก็มีการเอามาแจ้งให้กับผู้เกี่ยวข้องให้เขารับทราบไหมเพราะว่า HR ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายแรงงานแล้วก็อาจจะต้องส่งต่อให้กับ Line Manager หรือ ผู้ที่ต้องเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการคนในองค์กรนะคะ มาดูในเรื่องของ PDPA อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันมีกระทบมานานแล้วล่ะในระดับหนึ่งแล้วนะคะเราจัดการตัวเองไปถึงระดับไหนเรามีการสื่อสารให้กับคนในองค์กรได้รับรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการข้อมูลข่าวสารอย่างไรนะคะมาดูในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องข้อมูลนะคะต่างๆที่เป็นโปรไฟล์ของพนักงานเป็นประวัติพนักงานเรื่องของประวัติการอัปเดตนะคะ ที่เป็นปัจจุบันนะคะประวัติทางด้านสุขภาพนะแล้วก็ในเรื่องของการทำสถิติต่างๆนะคะ HR มีข้อมูลทางสถิติเยอะมากที่ต้อง present ให้กับบอร์ดฝ่ายบริหารได้รับทราบนะคะเพราะงั้นในมุมแบบนี้ก็จะมีการดึงข้อมูลถ้าเรามีโปรแกรมในการใช้เนี่ยค่ะเราใช้โปรแกรมได้อย่างครบถ้วนถูกต้องไหมทุกฟังก์ชันมีการใช้งานหรือเปล่าแล้วก็ HR ของเราทุกคนที่ต้องมีส่วนข้องเกี่ยวข้องกับการเข้าถึงเนี่ยค่ะเรามีการบริหารจัดการระดับชั้นความลับอย่างไรแล้วก็คนที่ต้องเข้าไปจัดการเนี่ยค่ะเราได้ให้องค์ความรู้เขาไหมมีการพัฒนาทักษะในการใช้โปรแกรมที่เกี่ยวข้องกับงาน HR อย่างไรนะคะ ไปดูเรื่องของบอร์ดในเรื่องของการสื่อสารช่องทางต่างๆเดี๋ยวนี้มันมีช่องทางทางการสื่อสารผ่านโลกโซเชียลหลายช่องทางนะคะเพื่อให้เราเกิดความรวดเร็วในการที่จะสื่อสารข่าวสารต่างๆเนาะแต่ในขณะเดียวกันในองค์กรก็มีบอร์ดรับสมัครงานบอร์ดประชาสัมพันธ์บอร์ดนู่นบอร์ดนี่เยอะแยะไปหมดนะคะมีความอัปเดตหรือเปล่าความสะอาดในการเก็บข่าวสารที่มันเก่าไปแล้วเอาออกจากบอร์ดไหมจัดหมวดหมู่ในการที่ทำให้อ่านได้ชัดเจนไหมความสวยงามหรือมีผู้รับผิดชอบบอร์ดประชาสัมพันธ์ไหมในขณะที่ช่องทางอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะบริหารจัดการอย่างไร ที่ในกรณีเช่นการสื่อสารผ่านช่องทาง LINE เนาะเดี๋ยวนี้ถือเป็นช่องทางใหม่ที่ HR ก็เอามาใช้ในการสื่อสารอยู่ดีๆจะพิมพ์อะไรเข้าไปเนี่ยค่ะมีระดับการพิจารณาข้อมูลข่าวสารอย่างไรนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะถ้ามันเกิดข่าวลือกันเกิดขึ้นเรามีการบริหารการจัดการข่าวลือในองค์กรมีระบบมีขั้นตอนอย่างไรนะคะการนำเสนอข้อมูลที่จำเป็นนะคะจากระดับบริหารส่งมาถึงระดับพนักงานนะคะเช่นการแถลง นโยบายหรือการเกิดให้มีการประชุมประจำปีเรื่องทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้น HR ปฏิเสธไม่ได้ที่จะต้องเข้าไปยุ่งนะคะในเรื่องของการบริหารจัดการข่าวสารแล้วก็การประชาสัมพันธ์นะคะอันนี้ก็เป็น checklist นะคะว่าเรามีการทำมุมแบบไหนบ้างนะคะเรามีการเปลี่ยนเครื่องมือนะคะที่จะทำให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างไรนะกลุ่มเป้าหมายเรามีตั้งแต่พนักงานทุกๆระดับนะคะแล้วแต่ละช่องทางเนี่ยเราจัดการกับประสิทธิภาพมีการไปตรวจเช็คมีการไป follow up ไหมว่ามัน work ไม่ work นะคะข้อมูลข่าวสารที่เราเอาไปแปะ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 เนี่ยมันถึงกลุ่มเป้าหมายเราจริงหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นมุมของการไปดูเรื่องของการบริหารจัดการข้อมูลข่าวสารในเชิงกลยุทธ์ค่ะ โอเค อันนี้ก็เป็น checklist ง่ายๆนะคะที่เราอาจจะลองไปลองดูนะคะว่ากระบวนการพวกนี้เราทำครบถ้วนไหมนะคะอะไรที่ยังไม่ได้ทำก็ลองต่อยอดงานของเราดูค่ะให้เรามีการบริหารจัดการข้อมูลข่าวสารในเชิงกลยุทธ์มากขึ้นนะคะเดี๋ยวหมวดถัดไปเราจะมาเจอกับหมวด10ค่ะหมวดนี้นี่ต้องบอกว่าเรามีตัวละครซึ่งเป็นพระเอกนางเอกเลยคือจป.นะคะเป็นหมวดที่จะพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยสุขอนามัยและก็สภาพแวดล้อมในการทำงานค่ะเรากลับมาคุยกันต่อในหมวดหน้านะคะหมวดที่10ค่ะเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ